โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ อ่า มีการเพิ่มคุกกี้ตัวใหม่เข้ามาเนาะ อ่า เป็นคุกกี้ที่ผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะรอคอยกันนะครับ ซึ่งเป็นคุกกี้ตัวที่ อ่า เป็นตัวเก่าจากภาคลายเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเก็บเหรียญนะในภาคเก่า แต่พอมาอยู่ในภาคเนี้ย น่าจะเป็นสายทั้งเก็บเหรียญทั้งไอ้นี่แน่เลย น่าจะเป็นสายทั้งเก็บเหรียญแล้วก็ทำคะแนนนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือชื่อว่าคุกกี้รสกล้วยนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปิดกาชากันเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์ย่อยเนาะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มมั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ อ่ามาขัดสามสมบัติโฉมใหม่ให้เงานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทำอีเวนต์ต่างๆเนาะให้ครบอ่าร้อยคะแนนดาวนะครับ เพื่อรับของรางวัลสูงสุดก็จะเป็น ตั๋วสุ่มสมบัตินะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะ เปิดเสียงเกมด้วยแล้วกันเนาะอ่ะต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ อ่าตามจับต้นกล้าบีรูทนะครับ challenge ก็อันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ เป็น challenge อ่าสะสมถ้วย คะแนนนะครับ ในโหมดชิงถ้วยนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ตัวเหรียญสีชมพูนี้มานะครับแล้วเราก็เอามาแลก ของรางวัลตามด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ โอเค หลักๆก็ หมดละนะ มีอีเวนต์ย่อยเข้ามาสองอีเวนต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู อ่า คณะกายกรรมพุดดิ้งคลับกันก่อนนะ รู้สึก chapter สามจะเปิดแล้วนะ โอเค เปิดแล้วนะฮะ อ่ะ มาดูของรางวัล chapter สามนะครับ ของรางวัล chapter สามนะครับ จะเป็น สะสม point นะครับ ให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ point นะครับ ก็จะได้ skin ล็อบบี้นะครับ ของประจำอีเวนต์นี้นะครับ อ่ะ มีสองเกมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะมีเกมบูมแมลงเยลลี่หมีกับอ่าโชเยลลี่เอ็กซ์เพรสก็จะมีสมบัติตัว อ่าบูมแมลงด้วยนะครับ แล้วก็เกมที่สองนะครับ จะชื่อเกมว่าโชว์ระเบิดลูกกวาดสุดปังนะครับ อ่ะเดี๋ยวรับรางวัลอันนี้ก่อนเนาะ อ่ะเปิดประเดิมก็ได้มาสิบ point นะฮะใน chapter สามนะฮะ อ่ะนี่ก็จะเป็นโหมดอ่าใน chapter สามเนาะเพื่อนๆก็สามารถไปเล่นได้ตอนนี้ chapter สามเปิดแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปอะไรดี เดี๋ยวดูกันก่อนเนาะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มมั่งนะครับ อ๋อมีสรุปอ่าคุกกี้ challenge นะครับ เป็น challenge ของ คุกกี้ตัวนี้เลย ก็คือคุกกี้รสชูโรสนะครับ อ่ะ สิ้นสุด challenge แล้วนะครับ กับคุกกี้รสชูรสนะฮะ อ่ะ ก็รับรางวัลมาเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มมั่งนะฮะ อ่ะ สัมผัสประสบการณ์แชมเปี้ยนลีก อันนี้ก็อย่างที่รู้เนาะว่า stage สองเปิดแล้วนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ stage Grand ก็เปิดแล้วนะครับ ซึ่งก็เปิดใน อ่า เปิดแชป อ่า stage หนึ่งเป็น stage แรกนะครับ ก็คลิปหน้าอีกเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ หลักๆก็ อีเวนต์หลักคณะกายกรรมพุดดิ้งครับ ก็เปิด chapter สามแล้วนะครับ อ่ะ รับรางวัล Grand Champion League นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไป <coughs> ไปสุ่มคุกกี้กันกับคุกกี้รสกล้วยนะฮะ ผมอยากเห็นคะแนนอยู่เหมือนกันว่าคะแนนจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมดูวิดีโอ preview ในช่องคุกกี้รันไปเนี่ย ปกติในวิดีโอ preview เนี่ยจะไม่โชว์แสดงคะแนนเนาะ เราก็ไม่ไม่รู้ไงว่าคะแนนเนี่ยมันประมาณไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับคะแนน อ่ะ สุ่มสักสองรอบแล้วกันเนาะ ใช้เพชรมั่งดีกว่า เพราะว่าผมกะว่าจะเอา point มาแลกตัว เดี๋ยวดูก่อนเนาะมีอะไรให้แลก อ๋อเนี่ยฮะ แลก Legendary ตัวผู้รักษามิติเวลานะฮะ เอาสักหมื่น point ก็แล้วกันเนาะ หมื่น point ก็แลกได้สองตัวนะฮะ อ่ะ ก็ได้เลเวลเจ็ดนะฮะ พี่ผมว่าผมแลกอย่างละตัวดีกว่า ผมแลกตัวเพชรกังหันใบไม้ก็ได้นะ เออ เพราะว่าช่วงนี้กำลังปั้นสัตว์เลี้ยงอยู่ อ่ะ เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยว เดี๋ยวไปแลก point ก่อน เพราะว่ามีอยู่หมื่น point เอ้ย ไม่ใช่ดิ มีห้าพัน point ห้าพัน point แรกนี่ผมแลกผู้รักษามิติเวลาก่อนแล้วกัน ขาดอีกสิบ ขาดอีกสิบแปด ไอ้ไม่ใช่ดิ ขาดอีกสิบสองตัว ใกล้ครบหกพันแล้ว หกพันก็ปลดล็อก อ่า ร้านค้าเลเวลสามนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปไปตี candy กันนะฮะ candy ของ อ่า คุกกี้รสกล้วยนะฮะ เดี๋ยวผสมสักประมาณสามรอบก็แล้วกันนะฮะ อ่ะ ไปฮะ ลูกแรก ใช้เพชรไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผงเวทมนต์ก็ มีจำกัดด้วยฮะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่ามีมีอะไรให้สกัดบ้างฮะ อ่ะ อีกสักลูกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปดูใน คลังนะฮะว่ามีอะไรให้สกัดบ้างนะฮะ สำหรับอ่าวัตถุดิบ อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูคลังก่อนนะฮะว่ามีอะไรให้สกัดบ้างนะฮะ อ๋อ นี่สกัดไม่ได้ เดี๋ยวต้องเก็บไว้ตีแคนดี้รสกล้วยนะฮะ อ่ะ นี่สกัดไปเลย เอาสักสี่พันไปก่อนแล้วกันฮะ <coughs> อ่ะ โอเค โห ยังไม่ติดเลยฮะ <coughs> ลูกที่สี่เหมือนเหมือนจะติดยากนิดนึงนะ โอ้โห ยังไม่ติดอีก เหมือน เหมือนลูกไปเลเวลสุดท้ายเลยฮะ คือติดยากประมาณนั้นนะฮะ โอเค ติดแล้วฮะ เหลือโลกสุดท้ายละ วัตถุดิบอันนี้ก็ หมดนะฮะ ผงเวทมนต์ไม่พอ ต้องไปสกัดเพิ่มนะฮะ ไม่รู้ไม่มีอะไรให้สกัดแล้วฮะ บางอันก็จำเป็นจำเป็นต้องเก็บไว้อะฮะ บางอัน อ่ะ โอเค มากันต่อฮะ โอเค ติดแล้วนะฮะ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ กับการปั้นแคนดี้ของคุกกี้รสกล้วยนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้หน้าแรกล็อบบี้เลยแล้วกัน มา มาดูกันเนาะว่ามีพรอะไรกันบ้างนะฮะ เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีเหลือง เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีชมพู เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีน้ำแข็ง แล้วก็เพิ่มคะแนนเหรียญทั้งหมด เนื่องจากตัวเนี้ยมันมี เสกเหรียญมาด้วย เพราะฉะนั้นก็เอาพรเพิ่มคะแนนเหรียญทั้งหมดก็ได้นะ นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยจากที่ผมดูวิดีโอพรีวิวมาจากเมื่อวานอ่ะ ก็คือมีเหรียญตกลงมาด้วยนะฮะ อ่ะ สุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่รู้จะได้ยากหรือเปล่า โอเค ได้แล้วนะครับ อ่า คะแนนเหรียญทั้งหมด อ่า บวก สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนนะฮะ อ่ะ ต่อไปก็ปั้น ตัวนี้ให้เต็มนะฮะ ขาดอีก สี่ร้อย ก็ครบ หกพัน ละ โอเค เดี๋ยวไปอัพเลเวลนะฮะว่าตอนนี้ได้เลเวลอะไรละ ได้สิบเอ็ดนะฮะ <coughs> อ่ะ สุ่มอีกสักรอบนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้เลเวลอะไรนะฮะ ใช้เพชรอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวใช้ potion เพิ่มร่างมาเลยแล้วกันฮะ อันนี้ใช้ทั้งหมด หกสิบหก อันนะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปตัวเพชรสัตว์เลี้ยง อ่ะ mission complete ฮะ เสร็จละ อ่ะ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นฉายาของคุกกี้รสกล้วยนะครับ ก็คือการแสดงที่ไม่กล้วยนะฮะ โอ้ ขาดอีกไม่ถึงร้อยคะแนนละ อ่ะ ต่อไปนะครับ ไปที่คุกกี้ challenge ของคุกกี้รสกล้วยกันนะฮะ มา มาดูคะแนนกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าคะแนนจะเป็นยังไงนะฮะ สมบัติก็จะมี photocard นะฮะ โอเคดูก่อนเนาะมีสมบัติอะไรบ้างนะฮะที่เขาใช้กัน หลักๆเดี๋ยวติดตั้งสองชิ้นนี้ก่อน นี่ฮะ อันนี้อันนึง แล้วก็อ๋อ ติดพอดีเลยฮะ <coughs> อ่า สมบัติอันนั้นอยู่ไหนอะอ๋อ นี่ไง ส่วนอีกชิ้นหนึ่งอ๋อ มีไพ่นะฮะ แต่ดูไปก่อนว่ามีชิ้นอื่นอีกไหม อ๋อ นี่นี่มี แต่ผมว่าเอาไพ่ก็ได้นะ ผมว่าไพ่คะแนนอาจจะดีกว่า ไป เทสคะแนนกันฮะ เท่าที่ผมดูความสามารถมันเนี่ย คือมันจะต่างจากในภาคลายนะฮะ อ่า เปิดมาครั้งแรกเนี่ยจะมีห่วง ก็คือจะมีห่วงมา อ่า มาหาเรานะครับ ซึ่งเราก็ต้องเก็บห่วงนะฮะ พอหลังจากเก็บห่วงเสร็จ หลังจากนั้นก็ <coughs> ก็จะเป็นความสามารถของตัวสัตว์นะครับ ที่จะ อ่า กระโดดลอดห่วงนะฮะ ก็ตรงเนี้ยอ่ะเหมือนเหมือนในภาคเก่าเลย อ่าพอเสร็จปุ๊บก็จะมีเหรียญออกมานะครับ แสดงว่าคะแนนอ่าคะแนนในความสามารถเนี่ย คะแนนมาจากอ่าคะแนนห่วง เนี่ยฮะห่วงตัวนี้เลย อ่าในด่านก็จะมีห่วงในด่านด้วยนะฮะ อันนี้เราก็ต้องกระโดดเพื่อเอาคะแนนอ่าตรงที่ห่วงมาหาคุกกี้เนี่ย อันเนี้ยในในภาคลายไม่มีนะฮะ อันนี้ในภาคลายไม่มี แต่อันเนี้ยในภาคลายมีก็คือไอเนี้ยฮะที่ให้ให้สัตว์ลอดห่วงฮะ ผมว่าน่าจะเป็นทั้งสายเก็บตังค์แล้วก็สายทำคะแนนนะ เพราะว่ามีมีเหรียญออกมาด้วยไง ได้ทั้งเหรียญได้ทั้งคะแนน โอ้แป๊บเดียวสองร้อยกว่าล้านแล้วฮะ ถือว่าคะแนนดีนะ คะแนนดี ตอนแรกหลายคนก็คิดกันหลายคนเนาะว่า อ่า จะเป็นสายเก็บคะแนนหรือสายเก็บตังค์ อาจจะเป็นทั้งสองสายนะ เอาพลาด bonus time โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้เล่นแบบเพียวๆไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นเก็บทีหลังแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะถึง diamond เลยหรือเปล่านะ ผมว่าคุกกี้ตัวเนี้ยเหมาะกับการเอาสมบัติตัว photocard มาเลย เพราะว่าตัวสมบัติเนี้ยมันต้องใช้เหรียญ สมบัติเนี้ยมันต้องใช้เหรียญนะฮะ อ้าว ถึง diamond แล้วฮะ โอเค ได้ไป สี่ร้อยเจ็ด ล้านนะครับ ส่วนใหญ่คะแนนหลักๆ น่าจะมาจากตัวการลอดห่วงนี่แหละฮะ แล้วก็การเก็บห่วงนะฮะ อ่ะ ก็ได้ฉายาใหม่อีกหนึ่งอันนะครับ อ่า คณะกายกรรมพุดดิ้งครับนะฮะ อ่ะ ได้ตั๋ว รู้สึกจะได้ตั๋วสุ่มสมบัติมานะฮะ เดี๋ยวไปสุ่มกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวขอดูอีกสักนิดนึงเนาะว่าเหลือตรงไหนที่ยังไม่ได้รีวิวอีกนะฮะ อีเวนต์ย่อยก็อ่าก็พูดถึงไปแล้วเนาะนะครับตอนต้นคลิปนะครับ โอเคหลักๆที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้เนี่ยก็คือคุกกี้ตัวใหม่แล้วก็อ่าคณะกายกรรมพุดดิ้งครับก็คือมีการเปิด อ่าเปิด chapter สามนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะอีเวนต์ก็เหลืออีกประมาณ เก้าวันนะครับก็อีเวนต์ก็จะหมดเนาะก็เดี๋ยวก็ต้องรออีเวนต์อีทีนู่นนะครับประมาณ patch อ่าประมาณ patch ปลายเดือนมีนาคมนะครับตอนนั้นก็น่าจะรอ น่าจะรอโหมดนี้เปิดด้วยครับอ่าโหมดเนี่ยฮะอ่าประชันกิวรอประชันกิวซีซั่นใหม่นะครับอ่ะครบ หกพัน ละ มันมี skin ล็อบบี้ด้วยครับแต่รู้สึกว่าจะเป็น skin ล็อบบี้ไอ้นี่แน่เลยเพราะว่าผมมีแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนเนาะ เนี่ยต้องเป็น skin อันนี้แน่เลย เนี่ยฮะสวนสนุก ถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะ เพราะว่า skin นี้มันมันดูคุ้นๆมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูร้านค้ากันก่อนเนาะ นี่แลกตั๋วสุ่มสมบัติก็ได้นะ นี่แลกมาแล้วฮะ แล้วก็แลก ลูกบาศก์ นี่แลกกุญแจสุ่มคุกกี้นะฮะ เอ้ามันเป็นการเปิดเลยเหรอ เอ้าเพิ่งรู้ผมนึกว่าจะเก็บเป็นกุญแจให้อ๋อไม่ใช่นะฮะ ผมนึกว่าจะเก็บเป็นกุญแจให้ งั้นแลก potion แล้วกัน อันนี้แลกได้สามครั้งนะฮะ โอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวอัปเดตใหม่นะครับประจำวันนี้เนาะก็หลักๆที่เพิ่มเข้ามาก็อย่างที่พูดไปนะครับก็คือเพิ่ม chapter สามนะครับแล้วก็เพิ่มคุกกี้ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้เนาะนะครับโอเคเพื่อนๆรู้สึกยังไงนะครับกับการที่คุกกี้รสกล้วยเข้ามานะครับผมสำหรับผมถือว่าโอเคนะเพราะว่า เท่าที่ผม อ่ารู้มาเนี่ยเป็นคุกกี้ที่หลายคนรอรอคอยเนาะว่าอยากให้เข้าใน อ่าภาคนี้มากเลยก็ถือว่าอืมเข้าแล้วเนาะนะครับอ่ะวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาอ่ารับชมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมฝากอ่ากดไลค์นะครับแล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ